คลิปนี้เดี๋ยวมาให้ความรู้อีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ก็ สำหรับรถใครมีอาการ เขาเรียกว่าน้ำดันเนาะ น้ำดันแล้วก็มีฟองอากาศเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ให้ดูตัวอย่างนะ
ไม่ตั้งเครื่อง
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง JO8C นะ ปกติเครื่องพวกตระกูล JO ก็ 8E 8ยังกับเป็นนั่นปะ เดี๋ยวมาดูอาการกันเดี๋ยวมาดูอาการ อาการก็คือมีฟองออกมา น้ำดันครับ หลายคนอาจจะตีไปว่าฝาสูบเดี๋ยวมาดูนี่ นี่ครับ เพราะว่ารุ่นเนี้ยเขาใช้น้ำเข้าไปเลี้ยง ในฝาปั๊มลมนี่ครับ พอเราปิดตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดันมาอีกเดี๋ยวให้ดู อันนี้ดูเป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาแล้วก็ ช่างอาจจะไม่เคยทำ ดูตัวอย่างคลิปนี้แล้วก็ เอาไปให้ช่างเขาดูนะครับ น้ำมันจะดันขึ้นมาเองเลย โอเค ปกติเราจะบอกว่าฝาสูบมันโกง อย่าไปเทียบใส่เครื่องอีซูซุเพราะว่า ดับเครื่องเลย
ตามไหมครับ
เดี๋ยวถามช่างมันนี่ รุ่นเนี่ยเขาใส่น้ำเขาไปเลี้ยง
ครับ
ปั๊มลม
ระบายความร้อน
เอาน้ำมาระบายความร้อนในปั๊มลมทีนี้ มันรั่วก็หากัน
ครับ
ประกินอันเมื่อกี้ใช่ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นความรู้นะครับอันนี้ช่างเขาไม่ได้หวงความรู้เขา นี่ครับเขาเรียกประกินแลบก็คือ ช่องที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นน้ำ อันนี้จะเป็นลมใช่ไหมเห็นป่ะทางนี่เป็นลม
แม่นครับแม่นช่องลม
รอบๆเล็กๆนี่เป็นน้ำ
ครับ
พอทีนี้มันแลบก็คือมันนี่ครับมันแลบตรงนี้ นี่ อากาศ มันเข้าไปผสมกับน้ำได้
ครับ
มันก็เลยดันไปออกฝาหม้อน้ำ
ครับ
ช่างหลายคนไม่รู้ไม่เคยรู้ว่าตัวเนี้ยมันใช้น้ำมาเลี้ยงก็ไปเปิดฝา สูบแม่นว่าทาง
แม่นครับ
ไปเปิดฝาสูบปุ๊บก็ไม่หาย เพราะว่าช่างที่อยู่ที่นี่เขาลองผิดลองถูกมาก็คือ มันมีหลายคันเนาะก็เลยเป็นความรู้
แม่นครับ
ก็เลยเก็บความรู้ตัวนี้มาบอกกันในคลิปนี้ นะครับว่ารถที่มันน้ำดันแบบนี้ไม่ได้เป็นฝาสูบ มันเป็นฝาตัวนี้ครับ ประเก็นตัวเมื่อกี้แหละ นี่ช่างเขากำลังถอดให้ดูเลย นะครับ อย่าไป เปิดฝาสูบนะครับให้ดูตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดตัวนี้ตัวนี้คือตัวนั้นคือต้องแก้ปัญหาที่ปลายทางก่อน ค่อยๆไล่กลับมา ไล่กลับมาปุ๊บถ้าเกิดทำทุกอย่างแล้ว มันยังไม่หายก็ลองเอานี้ไปเข้าโรงกลึงก่อน บางทีอาจจะเป็นเพราะตัวนี้มันอาจจะหน้าไม่เรียบ นะครับ พอทำทุกอย่างเสร็จแล้วตรงนี้มันไม่จบแล้ว ค่อย แต่ว่าคันเป็นปะเก็นฝาสูบเนี่ยมันจะบ่ดันออกเห็นนั่นที่ มันจะเป็นแต่ย้ำห่อนมันบ่
มันกับมีส่วนด้วยกันครับ
มันก็มีส่วนด้วยกันบ่แต่อันนี้มันออกแห้งมันก็ต้องเป็นลมดันอยู่แล้วเนาะ ลมเข้าไป
อันนี้เขาเช็คเฉพาะเบื้องต้นมันก็เห็นแล้วไหมครับ
ช่างเขาทำเบื้องต้นให้ดูก็ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้ก็มาร้านนี้ได้ครับนี่ โอสิทธิพัฒน์เจริญยนต์นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้โทรมาปรึกษาช่างได้ เพราะว่าช่างที่นี่เขามีประสบการณ์เยอะ เขาทำรถพวกตระกูล JO8 เนี่ยประจำเลย นะครับ JO บ้างเครื่อง 6HK บ้าง เครื่องที่เป็นคอมมันเร็วที่เป็นแบบรุ่นใหม่ๆอ่ะช่างเขาจะทำอยู่ตลอดเลย ดูจากประสบการณ์เห็นไหม ประเก็นเต็มเลย นี่นะครับ เขาทำอยู่ตลอดนะ ใครที่อยู่แถวชุมพลบุรีแถวพยัคฆ์แถวเนี่ย มาปรึกษาอู่นี้ได้ครับจะอยู่ตรง จะบอกยังไงเดีย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านสีโปตุย ตรงข้ามนั้นอันนั้นของผู้ใดวะพ่อใหญ่หลามบ่ ตรงนั้นเป็นอู่ธีรพงษ์เสียหลาม เยื้องๆกันมานี่แหละจะอยู่แถวๆนี้นะ แล้วก็ ไปทางนี้ก็จะเป็นสี่แยกชุมพลอ่ะแต่ร้านเนี้ยมันจะอยู่ตรง เยื้องๆกับอู่ธีรพงษ์การช่าง จะมีร้านท่อไอเสีย ร้านพับเหล็ก ร้านทำเครื่องร้านทำสี นะครับแล้วก็ร้านต่อดัมมีครบหมดเลย ที่นี่ใครสนใจอยากจะดูอะไรตรงไหนก็ ฝาข้างใครอยากจะสั่งใครอยากจะ พับบางโคนก็มาดูได้ครับแถวนี้ที่เดียวเลย วันนี้ผมก็เอา รถหกล้อผมมาทำค่อมหลังคา เหมือนคันเขียวนี่ทำค่อมหลังคาไฟสแตนเลส ทำท่อไอเสียผมก็มาทำที่นี่ ใครอยากจะทำท่อไอเสียหอนผู้ก็มาช่างอาร์ม ท่อไอเสียนะครับผู้ท่อผู้เดี๋ยวให้ช่างอาร์มโชว์ให้ดู เอาช่างอาร์มโชว์ท่อปูดู โชว์ท่อปูให้ดูหน่อยใครอยากจะทำท่อปูก็มาได้ครับ อันนี้เขา อันนี้เขาตีกลวยเห็นปะ อ๋อ ตีกลวยใช้เวลา1 วันเสร็จปะ ถ้าเกิดขับรถมา
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง ใช้เวลา1 ชั่วโมงครับ ถ้าเกิดคนมาทำที่ร้านอาร์มถ้อยเสียเจ้าบาทก็1,000 บาท 1,000 บาทแค่นั้นเอง ร้านช่างอาร์มถ้อยเสีย ทำได้สวยนะ ผมก็มาทำร้านนี้แหละตีท่อปงท่อปู้ก็มาทำนี่แหละ ขับรถมาที่เดียวจบเลย มาซ่อมเครื่องมาทำท่อไอเสียแป๊บเดียว ฝีมือดีครับวัยรุ่นรุ่นใหม่ ก็ใครที่อยากจะทำสีก็ มาที่ร้านโปตุย ตรงนี้ที่ผมเอาเจ้าแลมโบ้มาทำแล้วผมก็จะเอาเจ้าล็อกกี้มา เจ้าช้างศึกมา แล้วก็เอาเทรลเลอร์12 ล้อมาทำที่นี่ครับ เป็นคนนครปฐม ทำฝีมือดีผมให้ดูตัวอย่างแล้ว นะครับ ส่วนร้าน ซ่อมเครื่องก็ตามนี้เลยครับ อันนี้เขากำลัง modify ใส่แผ่นคลัตช์ใหม่รถจอดนานๆ คลัตช์ไม่จาก เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เลยเดี๋ยวเสียโจ
เดี๋ยวนั้นผมเล่นแล้ว
อันนี้เหมือนหรอปะ
เบิดแล้ว บ่เบิดแล้วมันสิใหม่ก็มันเบิดลื่นแล้วมันบ่เบิดแล้วมันสิใหม่ครับ
มันที่หอดหัวรีเวทแล้วต้นน่ะ
เออเบิดไปคมแล้ว
อ๋อเปลี่ยน
สำคัญไป
แผ่นคลัตช์ใหม่ ใครสนใจก็คันนี้ 8E ป่ะ
แค่ดีแบบดี
8E เสียจูเนียร์ ขายไม่แพงนะตอนนี้ 8E ถึงสิได้รถมาช่วงแพงก็ตาม ตอนนี้คันนี้ได้มาช่วงที่รถแพงนี่
แต่มันรถแพง
จอด จอดเป็นปีเหรอ เฮ็ดดำเจ้าบาทแล้วคันนี่
เติมตะกร้าเฮ็ดขาย
บ่คันเฮ็ดดำเจ้าจะขายเจ้าบาท
900,000
900,000เนาะโอ้ บ่แพงตัวนี่แม่ราคายุติธรรมตัวนี่ เครื่องสวยนะครับเนี่ยเครื่องสวย 8E เครื่องสวยเคซีสวย จองไว้เลยเดี๋ยวเสียโจขึ้นให้กระบะดำก็ตั้งแต่4 เมตรลงมาถ้าเกินจากนั้นก็เพิ่มตังค์ครับ นี่ครับสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยสวยๆเลยคันนี้ 8E ตกแต่งให้เต็มที่ครับแปลงหนาพร้อมพูดแล้ว แต่ว่ากันชนเดิม จัดไปจัดไป ในนี้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เพราะว่าจอดนานครับน้ำเข้า อาการน้ำเข้านะครับจอดตากฝนนี่น้ำเข้า แล้วก็เวลาเหยียบคลัตช์แล้วมันออกตัวไม่ได้ครับ เชสซีสวยนะครับใต้หัวก็สวยคันนี้ 8E 900,000 เท่านั้นเอง แต่เรื่องแปลงหน้าน่าจะได้จ่ายเองแหละลูกค้าเพราะว่าแปลงหน้ามันหลายตังค์เนาะมาคุยกัน แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์ ผมคันที่ผมขายให้ลูกค้ากันทะละลักก็ขาดทุนเพราะว่าแปลงหน้านั่นแหละแต่ลูกค้าก็ใจดีครับเขาคืน ค่าแปลงหน้าให้ประมาณ 28,000 ก็เลยกลายเป็นแบบว่าอยู่ทุนพอดีไม่ขาดทุน เจอเสียจูตลบเอา สวยนะครับคันนี้เครื่องดี เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ใหม่ครับคันนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยเสียจูเนียร์อะไรแต่งครับ ก็แกไว้ใจอู่นี้ผมก็ไว้ใจอยู่เพราะว่า น่าจะทำดีแหละ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ